สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อเหลืองนะครับ วัดตาด้วงนะครับ สำหรับภาพที่เห็นนี้ก็เป็น พระสมเด็จนะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะเป็นพระที่พระใช้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ สภาพก็ค่อนข้างจะ ผ่านการใช้มานะครับ เอาละครับเรามาก็ เรามาชมกันถึงประวัตินะครับประวัติ ประวัติความเป็นมาการสร้างนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ของเอ่อ สมเด็จ พระสมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงนะครับ หลวงพ่อเหลืองนะครับวัดตาด้วงก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับยุคเก่า คาดว่าท่านเป็นพระในยุคเดียวกันกับหลวงพ่ออ้น วัดบางจากนะครับ คือเป็นพระ ยุคก่อนรัชกาลที่ห้า พระ สมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง เป็นพระที่มีพุทธคุณ ทางเมตตามหานิยมอย่างสูงยิ่งครับ คนสมัยก่อนชอบนำพระ หลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงนะครับมาฝนใส่น้ำ ให้ผู้หญิงกินบ้างนะครับ บ้างก็นำไปแช่ น้ำมนต์ นะครับ อาบนะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ บ้างก็ทำ น้ำมนต์ ประพรมสินค้าให้ขายดีนะครับ สมัยก่อนเคยมี คหบดีนะครับตระกูลใหญ่ ได้ไปบอกอาจารย์วัดจุฬามณีว่า ตนเนี่ยอยากได้พระของหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง ถ้าใครมีจะขอเช่าองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ เยอะอยู่นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เพราะว่าได้เห็นประจักษ์ในพุทธคุณ ของ สมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเหลืองนี่แหละนะครับ ปัจจุบันนะครับสมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง องค์แท้ๆพิมพ์เก่าลึกๆนะครับ ที่ทันท่านเนี่ยนะ หายากมากครับ ปัจจุบันที่เล่นหากันอยู่ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ทันหลวงพ่อเหลืองแล้วนะ เพราะว่า ก็มีการสร้างกันต่อๆมาเป็น หลายต่อหลายรุ่นเลยครับนะครับ เอ่อถ้าเป็นรุ่นแรกนี่ก็นับได้ว่าเป็นพระเก่านะครับ อายุก็เป็นร้อยปีแล้วครับ เนื้อจัดนะครับองค์ที่เห็นเนี่ยเนื้อจัดอันนี้จัดว่าทันนะครับทันยุคนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่คนยุคก่อนนะครับในสมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเขา ได้กันไว้และได้ยืนยันว่าเป็นของหลวงพ่อเหลืองแน่นอน นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับปัจจุบันมีการทำย้อนยุคไม่ทันหลวงพ่อเหลือง พระสมเด็จหลวงพ่อเหลืองมีการสร้างนับเป็นร้อยปีมาแล้วนะครับ เป็นยุคเดียวกันกับหลวงพ่ออ้นวัดบางจาก นะครับ พระท่านเนี่ยมีชื่อ ในด้านสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับ นอกจากนั้นยังไม่รวมถึงความสุดยอดด้านอื่นด้วยที่มีครบครัน เอ่อเป็น เป็นหนึ่งอีกตำนานนะครับของพระขูดนะครับผงมหาเสน่ห์นะครับ เอ่อ สมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ สร้างน้อยมากนะครับ ประสบการณ์ดีเยี่ยมพุทธคุณ ก็ดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ในองค์ที่มีสภาพสวยงามนะครับ สนนราคานี่ หลายหมื่นอยู่นะครับครับแล้วก็ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขมีความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ